การที่น้องชอบกันมากที่สุดเชิญครับ เต๋าก่อนก็ได้หรือบอมก่อนก็ได้ฮะ
น้องเต๋าน้องเต๋าน้องเต๋า
จริงๆต้องบอกว่าจะช่วงสปอนเซอร์นะครับผม
อ่ะ
เพราะทำให้เราได้ไปนะฮะ
วันนี้มากันเยอะเชียวมากันเพียบ
มา
<laughs>
เลย
กันครบเลย
แต่ว่า ถ้าส่วนตัวจริงๆอ่ะชอบ
อืม
เรื่องกิน
อ่า
เรื่องอาหารนี่คือแบบ
อันนี้เขายืนยันตั้งแต่เสมอต้นเสมอปลายนะ
ผมเป็นคนกินง่าย
ครับ
กินง่าย
นะครับผมแล้วก็ไม่เรื่องเยอะ
ครับ
อืม
ไม่กินแค่ถั่วงอกอย่างเดียวฮะอย่างอื่นกินหมด
นอกนั้นทานหมด
ใช่ครับผมก็เนี่ยฮะจะ
ครับ
ชอบแบบเฮ้ยพี่วันนี้กินอะไรอ่ะวันนี้เราจะไปถ่ายเฟิร์ส
อืม
ลุ้น
ใช่เราไปถ่ายที่ไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ลุ้นตลอดนะฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงพอได้ชิมแล้วแต่ละที่
แล้วก็ โอ้อร่อยมาก
อร่อย
ครับ
อร่อยมากน้ำหนักขึ้นเลยครับผม
มาก
นั่นนะผมน่าอิจฉาจัง
จริงๆ
เออแล้วน้องบอมล่ะคะ ช่วงไหนที่ชอบมากที่สุด
ของบอมก็ น่าจะเป็น First Gift
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้ง
แหล่งช้อปปิ้งซึ่งคนไทยชอบ
<laughs> คือไปแต่ละที่ ใช่ครับ คือไปแต่ละที่เนี่ยคือมันจะมีที่ที่ของแปลกๆ ซึ่ง เราอาจจะหากันได้ไม่ค่อยเจอครับ
ครับ
แล้วถือว่ามันเป็นช่วง First Gift เนี่ยคือจะเอามาให้ท่านผู้ชม แล้วถือว่า คนที่ได้ไปเนี่ยคือเขาทุกคนเขาชอบจริงๆแล้วคือส่วนตัวเราเนี่ยขนาดเราไปเลือกเอง
อืม
เรายังอยากได้กลับมาเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือหมายถึงว่าพิธีกรเนี่ยจะไปเลือกของแต่ละที่แต่ละประเทศมาแล้วก็มาแจกกับผู้ที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วย
ผู้ที่ชมรายการ
ใช่ คือจริงๆก็รอว่าถ้าไม่มีใครโทรมาก็พิธีกรก็จะ
เอาเอง
จะแคปเองแล้วแต่ทุกที่มารับกันหมดเนาะเท่า
ขอล็อกไว้ก่อน
ครับ
ใช่
ที่ทราบมาดีมากเลยอ่ะเก๋มากชอบมากช่วงนี้เช่นเดียวกัน
ครับผมสำหรับพี่ตีครับพี่ตีครับผมต้องถาม